เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับ Bluport วันนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยที่ให้แอนมามาเจอ เอ็ม ยู ที เพชรบุรี เพราะว่าเราได้อยู่ใกล้เคียงกันมากตอนเราประกวดที่ Miss Universe Thailand ได้มาเจอแฟนคลับใหม่ ๆ ทุกคนขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมงานกับแอนวันนี้ แล้วเพราะว่าคริสต์มาสกำลังมาสำหรับแอนนะคะ คริสต์มาสเป็นวันที่สำคัญมาก เพราะว่าครอบครัวของแอน celebrate วันคริสต์มาสแล้วอยากอยากเอาโอกาสนี้มาอวยพรขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้มากกว่าแค่ตัวเองแต่คนรอบข้างด้วย ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนตามความฝันที่ไม่จำกัดความสามารถของตัวเอง ที่ให้ไฟบนบนบนต้นไม้คริสต์มาสเป็นไฟที่จุดทางที่เราจะไปในอนาคต เพราะว่าจุดมันไม่มีสิ้นทางค่ะ ไม่มีใครจำกัดเราได้ยกเว้นเราเอง แล้วแอนรู้ว่าทุกคนมีไฟมีดาวในใจที่ไปถึงจุดนั้นได้
แอนโทเนีย Porsild Thailand!
นี่ถือว่าเป็นรองอันดับหนึ่งของ Miss Universe นะคะ เป็นตำแหน่งที่สูงสุดในรอบ สามสิบห้า ปีของประเทศไทยเลยนะคะ นับตั้งแต่ที่คุณปุ๋ย โอ้โห นี่แค่ท่าโบกมือนะคะ เชิญเลยค่ะ
นะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานเยอะมาก และผมคิดว่าวันนี้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศนะครับ ก่อนเกิดโควิด เรามีนักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคน วันนี้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่เท่าเดิม วันนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคน ถ้าเราสามารถสร้างกิจกรรมในลักษณะเช่นนี้นะครับ แล้วก็มีความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเนี่ย ถ้าปีหน้าตัวเลขนักท่องเที่ยวกลับมาได้เหมือนก่อนโควิด สี่สิบ ล้านคนเมื่อไหร่ วันนั้นผมก็คิดว่าเป็นเวลาของการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นพี่น้องประชาชนคงจะเห็นว่าได้มีความพยายามในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยนโยบายหลาย ๆ อย่าง เช่น ฟรีวีซ่า นะครับ หรือว่านโยบายในการทำเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ หรือการเปิดผับที่ขยายระยะเวลา ทั้งนี้รัฐบาลก็ต้องการที่จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวอย่างจริงจัง ทั้งเมืองหลักและก็เมืองรอง ฉะนั้นผมคิดว่าของดีของประเทศไทย ประเพณีวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเนี่ย ทุกภูมิภาคมีความแตกต่างไม่เหมือนกัน ทุกอำเภอ ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบลมีหมด ฉะนั้นถ้าเราได้มีการส่งเสริมนะครับ ให้มีการต่อยอดพลังของวัฒนธรรม ประเพณี อาหารการกินเครื่องแต่งกาย วัฒนธรรมต่างๆเนี่ยจะเป็นการสร้าง Amazing Thailand อย่างแท้จริงนะครับ อย่างที่เมืองหัวหินวันนี้นะครับ วันนี้เราก็มีเทศกาลเปิดไฟต้นคริสต์มาสเดี๋ยวเราจะร่วมกันเปิด พอเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ข้างหน้านะครับ ก็จะมีการยิงพลุริมหาดหัวหินกลางทะเลที่สวยงามที่สุด พอเดือนมกราคมก็จะมีเทนนิสระดับโลก Thailand Open นะพอสงกรานต์ก็จะมีแข่งม้าบีชโปโลนานาชาติ ฉะนั้นที่หัวหินก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของเมืองท่องเที่ยว ที่พยายามที่จะมีกิจกรรมในการต่อยอดวัฒนธรรมประเพณีของ